สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลง วันนี้ก็จะพามาชม ไผ่สร้างไผ่นะครับไผ่เศรษฐกิจแห่งแดนอีสาน ลักษณะลำจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับ อันนี้เรามาซูมใกล้ๆนะครับ อ่านี่ หน่อเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์ครับ สีส้มเลยครับ สีส้ม ตอนนี้ลำก็ประมาณสองนิ้วนะครับอันนี้ก็ สองนิ้วกว่านะครับ ลำใหญ่ออกมา หน่อไม้ก็ แกงแซ่บ ครับอันนี้คือหน่อบินนะครับสูงไป สูงไปมาก มีสองหน่อคู่กัน ลักษณะกอนะครับค่อนข้างโปร่ง ถ้าแต่งดีๆนี่ถือว่าสวยมาก เป็นไผ่ชนิดหนึ่งที่ ยอมรับว่า ลำแข็งแกร่งแล้วก็ สวยครับ ยอมรับว่าสวยมันตรงมาก ตรงตั้งแต่โคนนะครับขึ้นไป ถึงปลายยอด ยาวมาก นะครับ กอตรงตรงเก็บแต่งดีๆนี่ถือว่าสวยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับปลูกเป็นแถวเป็นแนว มันจะเป็นยังไงครับ ในสถานที่ที่มันมีน้ำ นี่นะครับ ปลูกเป็นแนวไป ถ้าอยู่ในที่โล่งนี่ถือว่าสวยมากเลย ลำเขา มันไม่รกอะครับพูดง่ายๆก็คือมันไม่รกเลย สวยมาก ถ้าใครชอบนะครับลำสามารถใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็หน่อสามารถ รับประทานได้แบบ แกงลาว ทำซุปหน่อไม้นะครับถือว่าสุดยอดนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำแล้วกันนะครับ หน่อสวยจริงๆสีส้มนะครับ ครับ ใครสนใจก็สามารถหามาปลูกได้นะครับราคาไม่แพง ถ้าถ้าเอามาแต่งดีๆนี่ก็คง เหมือนไผ่ในหนังจีนครับ ใบเขาพลิ้วสวย นะครับ ลำแข็ง อันนี้สองนิ้วสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งนะครับกอนี้เยอะ ถือว่าโอเคเลยใครชอบก็ จัดเลยครับ อย่าช้าแต่ถ้า มีน้ำ ช่วยด้วยมันจะสวยมากครับอย่าปลูกกลางแจ้งเกินไปเดี๋ยวจะ ไม่สวย ทำให้หลายท่านนี้ อาจจะต้องรื้อกอทิ้ง <laughs> นะครับผม ถ้าใครจะปลูกก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ รับรองว่าตัวนี้ สารพัดประโยชน์ไม่ผิดหวังครับผม สวัสดีครับ